มาแปลงโฉมมาเปลี่ยนชีวิตด้วยบุคลิกใหม่ ที่เราเลือกเป็นได้
Let's Change สวย
Let's joy to be makeover be makeover.
เปลี่ยนโลก Skeyndor Center พระราม 9นิตยสาร Thailand Makeover
หลังจากที่เรา
ฮะ
นั่งสมาธิเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าความฝันที่มันเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เด็กๆว่าอยากเป็นบก.นั้นมันก็เป็นจริงแล้วนะคะ
ครับ อืม
ทันใดนั้นเมื่อเราคิดที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ดิฉันนึกถึงเพลงของแอดคาราบาวไม่มีดินพื้นใดที่คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่อะไรค่ะฉันก็เลย
อือฮึ
คิดว่าเราน่าจะทำอะไรเพื่อประเทศไทยคิดใหญ่เกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ความเป็นไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันวิเศษ
อืม
มันเริ่มจากการที่เรากลับไปบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย พระอาทิตย์ที่บ้านเรานี่สวยที่สุดเลยตอนเช้าเราลุกขึ้นมาดูพระอาทิตย์ที่บ้านสวยโกมโตสวยงามมาก
อืม ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนไทยแบบยุคใหม่เนี่ยเขาจะชอบส่งลูกให้ไปเรียนภาษาต่างประเทศก่อนอย่างเช่นเกาหลี
ครับ ครับ
จีนญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแต่เขาหารู้ไหมว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่งดงามมาก
ครับ
แต่เป็นภาษาที่เรียนยากที่สุดถ้าคุณให้เรียนภาษาต่างประเทศก่อนเนี่ยคุณจะใช้ภาษาไทยไม่ได้เลย
ค่ะ
อืมครับ
นะคะอันนี้คือภาษา
อืม
ทั้งยังมีพอที่ฉันไปกลับบ้านฉันกินอาหารไทยที่อร่อยมากนะคะ
ครับ
อืม
อาหารไทยนี่มันจะรสชาติแบบสมุนไพรนะคะซึ่งก็เวลาเราไปต่างประเทศเคยไปญี่ปุ่นก็เห็นสมุนไพรไทยที่เขาซื้อไป
อืม ครับ เราก็จะคิดถึงอาหารไทยใช่ใช่ครับ
ดนตรีไทยเนี่ยคุณมันเพราะที่สุดในโลกเวลา
อืม
ลิเก
แค่มันรีดอะไรออกมา
หนูชอบดูลิเก
อืม
มันก็เพราะที่สุดในโลกนะคะผู้หญิงไทยอย่างเงี้ย
อืม อา
สวยมากกิริยามารยาท
มีเสน่ห์ รอยยิ้มแบบไทยๆอา
แล้วก็รอยยิ้มแบบไทยไปไหนก็ดีงามวัดไทยเนี่ยโอ้โหคุณไปเถอะทั่วประเทศไทยแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีทันใดนั้นเองก็มี
อือฮึ อืม
ธนาคาร กรุงไทยนะคะเขาก็มาจ้างว่าจ้างให้เราเดินสายไป
อืม
84 โรงเรียน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย
ครับ
ให้ไปปลุกจิตสำนึกเด็กให้รักความเป็นไทย
อืม อืม
ซึ่งดิฉันรู้สึกว่าตรงนี้แบบมันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
คือ
อืม
เราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับประเทศไทยแล้วก็มีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดี
ใช่ ใช่ใช่เราก็เดินทางไปแล้วเราจะรู้เลยว่าเด็กไทยเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากแต่เขาขา
อืม ครับ
ดสิ่งที่จะมาปลูกฝังให้เขารู้สึกว่าความเป็นไทยนี่มันดีจริงๆ
อืม
อืม
นะเธอ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแหล่งที่ดีที่สุด
อืม อือฮึ
อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วในที่สุดดิฉันก็กลับมาทำ ทางไทยหนังสือชื่อทางไทยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังทำโครงการ Fulfill the Love of Being Thai Project ก็คือเติมเต็มรักในความเป็นไทยนะคะ
ครับ อืม
ดิฉันเชื่อว่าคนไทยเป็นคนที่มีความสุข
อืม
มีความสุขสนุกสนาน เวลาที่คนไทยไปที่ไหนเนี่ยคนไทยมักจะต้องใช้คำว่า edutainment นะคะก็คือ
อืม
ความรู้คู่ความบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างสถาบันชื่อสถาบันความสุขแล้วเราก็เดินสายเพื่อที่จะ
ครับ อืม ครับ
ช่วยเหลือหรือว่าเกื้อกูลคนไทยว่าในวันนี้เนี่ย
เอาความสุขไปแบ่งปันซึ่งกันและกัน
เราก็ ใช่ เราก็ประวารณาตัวที่จะรับใช้พระธรรมและสังคมนะคะแล้วเราก็เดินสายไปทุกที่ในประเทศไทย
ครับ อืม
เพื่อที่ใครต้องการให้เราไปพูดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทย
ครับ
ปกติเวลาหนูสัมภาษณ์ใครนะหนูจะมีคำถามเยอะมาก
วันนี้
แต่ของพี่เพชรเนี่ย หนูตกตะกอนมาแล้วหนูมีความรู้สึกว่า
<chuckles>
ทำไมคนเราจากตอนที่พี่เพชรใช้คำว่าบ้านนอกอยู่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าเราให้อะไรให้ตัวเองเป็นบก.พอเป็นบก.ก็เป็นบก.พันล้านพอเป็นบก.พันล้านเสร็จปุ๊บก็ไปเป็นด็อกเตอร์
อือฮึ
ทำไมถึงไม่คิดว่าจะให้อะไรตัวเอง เหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอาบ้านหลังใหญ่ๆเราไม่ให้ความสุขสบายตัวเองแต่เราเลือกที่จะไปให้อะไรให้กับประเทศชาติมาก
อือฮึ คุณรู้ไหมว่ามันมีพุทธะอันหนึ่งที่พูดว่า
ครับ
มือของผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับ
อืม
ชื่อของผู้ให้น่าจดจำกว่าชื่อของผู้ขอ
ครับ
เกียรติยศของผู้ให้สูงส่งยิ่งกว่าเกียรติยศของนักรบและปวงวีรบุรุษ
อืม
การให้แม้เพียงที่คิดจะให้ใจเราก็แช่มชื่นเบิกบาน
ครับ
ครั้นได้ให้แล้วเรายิ่งมีความสุขมากกว่าใช่ไหมคะการให้มองผิวเผินเหมือนการเสียนะคุณแต่การให้นั่นแหละคือการได้รับอย่างแท้จริง
การได้รับอืม
จงเป็นผู้ให้ซะวันนี้จะเป็นผู้ได้รับอย่างแท้จริง
ครับ
ดิฉันไม่ใช่คนรวยล้นฟ้านะคะไม่ได้มีตึกรับฟ้าอยู่
ครับ
ไม่ได้มีเงินมากมายไก่กองตอนนี้นะคะก็เก็บสตางค์ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อืม ครับ
อันเป็นที่รักของตัวเองและคนไทยทั้งประเทศ
ครับผมคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งฉันเชื่อว่าดิฉันเนี่ยเกิดมาเป็นข้ารองบาทของพระองค์
ครับ
ตั้งแต่ชาติปางไหนนะคะ
ครับ
แล้วดิฉันรู้สึกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็น inspire
อืม
เป็นแรงบันดาลใจเป็นธารน้ำสะอาดใสกลางใจทุกคน
ครับ
ลูกก็ไม่มีครอบครัวก็ไม่มีสมบัติที่มีอยู่เนี่ยดิฉันก็คิดว่าดิฉันจะถวายให้แผ่นดินนะคะ
อืม อืม
ซึ่งมีความเชื่อมั่นเป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถาบันปันสุขของดิฉันดิฉันจึงมีโครงการอยู่ 2-3 โครงการอย่างเช่นโครงการเพื่อน้องต้องเรียนรู้ก็คือเราจะให้ทุนกับเด็กเด็กที่พ่อแม่ไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่เขาอยากเรียนเมื่อเด็กคนนั้นอยากจะเรียนตีกลองสะบัดชัยเธอไม่พ่อแม่ไม่ส่งมาคุยกับดิฉันดร.
ครับ อืม
เพชรครูเพชรหรือว่าอยากเรียนรำไทยเนี้ยก็มาคุยเราก็จะให้ทุนเราก็จะให้ในประเภท
ครับ ครับ
section ที่เป็นคำว่าไทยๆถ้าเขาอยากจะทำนะคะแล้วเราจะมีโครงการเพื่อน้องหนูบ๊อกบ๊อกเหมียวเหมียวเพราะว่าดิฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองเกิดมาชาติก่อนเป็นหมาเนื่องจากเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูและรู้คุณแผ่นดินนะคะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
ทุกๆปีเนี่ยดิฉันจะมีทอล์กโชว์ของตัวเอง One Stand Up Comedy นะคะก็จะมีแฟนคลับอยู่กลุ่มหนึ่งที่ชอบมาฟังดิฉันพูดบ้าบอคอแตกกะโหลกบานสี่เฟื่องไร้สาระ
ครับ อื ม อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็ ปีนี้มันเป็นปีที่ 7 ที่ดิฉันจะทำโครงการนี้นะคะ
อืม และแล้ว ปีนี้จะมีโครงการเกี่ยวทอล์กโชว์
ใช่ค่ะ
ด้วยหรือเปล่าครับพี่เพชร
ก็มันชื่อว่าดร.เพชร on Stage นะคะ
ครับ
ให้ครั้งที่7เหงาเหงาฉันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวจันเสี้ยวดูจะมองเป็นเพื่อนโศกดาราระยับยิบกับโลกเชอะ ดอกโศกบานในหัวใจอาทิตย์โผล่พ้นน้ำขึ้นข้างหน้างามจับตากลางทะเลใหญ่อนิจจาตัวฉันอยากร้องไห้วิววิวในสวงไม่รู้ลืมภูเขาทะมึนขึ้นเบื้องหลังคล้ายครั้งฉันพบรักดุดดื่มระเริงหลงไหลได้ปลื้มไม่ลืมเขาแม้แต่น้อย คลื่นซัดละลอกแล้วละลอกเล่า ทิ้งฉันกอดเข่าเหงาหงอยใจหนึ่งมีหวังยังคอยแต่ร้อยทั้งร้อยมิคืนมา เชื่อผมเตอะ เวลาเราทำทอล์กโชว์เนี่ยพอเราได้สตางค์เนี่ยก็ไม่หักค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วน้องที่ไปช่วยคนที่ไปช่วยเขาก็เป็นคนที่มีจิตอาสาทั้งสิ้นนะคะแต่ปีนี้มันจะพิเศษหน่อยเพราะว่า
อืม
กรุงเทพมหานครเขาเห็นความสำคัญของการอ่านเขาก็เลยมอบหมายให้เราทำโครงการ1เขต1วรรณกรรม
อืม ครับ
กรุงเทพมหานครซึ่งก็เกี่ยวกับความเป็นไทย
ครับ
วรรณกรรมไทยเราก็จัดงานโชว์เนี่ยไปพร้อมๆกับ
ครับ
การทำกิจกรรมให้กทมกรุงเทพมหานคร
อืม
มันก็เลยจะเกิดขึ้นที่ศูนย์หอศิลป์กรุงเทพนะคะวันที่2
ครับ
สิงหาเชิญไปชมด้วยนะคะ
ครับ ดรเพชร on stage ครั้งนี้นะครับก็คือในคอนเซปต์ของการให้ครั้งที่ 7 คราวนี้จะเน้นในเรื่องของความเป็นไทย
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับก็คือ
โดยเฉพาะข้อหนึ่ง แล้วก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือครูเคสก็จะมาร้องเพลงให้กับพระเจ้าอยู่หัวโดยพาลูกสาวมา
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วมี
ครับ
มัดหมี่พิมพ์ดาวอะนะคะ
เพิ่ง
ครับ
ก็จะมาขึ้นใช่เพราะว่าน้องมัดห่มี่เขาจะน่ารักมากเป็นจิต
ทำหนังสือไปด้วยน้องมัดหมี
อืม
อาสาก็จะมาขึ้นร้องเพลง
ครับ
และยังจะมีการรำร่ายรำที่คุณจะไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกนี้
ครับ
ใช้ล้านนานะคะ
อืม
ใช้การรำแบบล้านนาผสมกับ
อื ม
ต่างๆชาติทุกๆชาติเรารักความเป็นไทยแต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะ
ครับ
รู้สึกว่าชาติอื่นเป็นนอกเหนือจากนั้นเขาก็เป็นเพื่อนเราเป็นคนที่รักเราแล้วก็มารวมล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ครับ อืม พี่พิษอยากจะบอกคนไทยนะฮะ ไหมครับว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านนะฮะตอนนี้ที่ดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
เห็นด้วยในกรณีแบบนี้นะฮะที่พี่พูดถึงเนี่ยที่อยากจะตอบแทนประเทศโดยใช้ความเป็นไทย
ค่ะ ค่ะ ดิฉันอยากจะ ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกคนไทยทุกๆคนว่ามนุษย์เนี่ยมักจะหลงลืมอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
มนุษย์หลงแต่สิ่งเร้าภายนอกตัวเอง
อืม
มนุษย์เห็นเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีเข้ามามนุษย์ก็คิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามนุษย์อยู่ข้างหน้าคนไทยนี่แหละดีที่สุด
ครับ อืม
ไม่มีแผ่นดินผืนใดที่จะดีเท่ากับแผ่นดินไทยไม่มีที่นอนที่ไหนจะอบอุ่นเท่าบ้านของคนไทยไม่มีพระเจ้าอยู่หัวองค์ใดที่จะดีที่สุดเท่าพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ อืม ใช่ครับ
และไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะประทานอำนวยความสะดวกให้เราเท่ากับเราเป็นคนไทย
ครับ
เราเป็นคนไทยเราต้องหวงแหนและรักในความเป็นไทยเราถึงจะมีชีวิตอยู่ได้
อืม
ตลอดอายุขัยของเรา
อืมใช่ครับเรียกว่าเยี่ยมยอดมากนะครับเรียกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับน้องไดก็คือเราจะเห็นแล้วว่า
ค่ะ
พี่เพชรเองเนี่ยก็จะมาช่วยปลุกจิตสำนึกของเราที่บางทีเราอาจจะลืมไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนในวันนี้เราก็จะเปลี่ยนจริงๆมุมมองแบบบางคนซึ่งอาจจะติดแบรนด์นอกติดภาษาต่างประเทศแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นไทยเนี่ยอยู่กับเรามานานปัจจุบันก็ยังเป็นที่เรียกว่าเสน่ห์ให้กับเราแต่เป็นสิ่งที่เราลืมไปนะครับขอขอบคุณพี่เพชรมากที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่เพชรสวัสดีครับ
ช่วงหน้าสาวๆห้ามพลาด มาตื่นตากับไอเดียสร้างสรรค์ลวดลายบนเล็บที่สวยไม่ซ้ำใครและทำเองได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
Let's Change สวยเปลี่ยนโลก